ขณะนี้ผมมาอยู่ที่หน้ากรม สรรพากร ในซอยอารี ซึ่งบริเวณด้านหน้าของกรมสรรพากรนั้น มีกรมส่งเสริมสหกรณ์ ได้นำไข่ไก่มาจำหน่ายในราคาถูก แพ็คละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหรือว่าถ้าคิดเป็นราคาฟองละสามบาทแปดสิบสตางค์ นอกจากนั้นก็จะมีข้าวสาร ห้ากิโลกรัมในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวมถึงน้ำดื่ม หนึ่งพันห้าร้อยซีซีแพ็คละเจ็ดสิบบาท ราคานี้มีการวางจำหน่ายไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ซึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าด้านหลังของผมเนี่ยจะมีบรรดาข้าราชการและประชาชนผู้ที่ทราบข่าวนี้ มาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็หาซื้อไข่ในราคาที่ไม่แพงมากนัก ซึ่ง ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ คุณผู้ชมที่อยู่ในแถวแถวซอยอารีถนนพหลโยธินแถวแถวพระรามหกเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อไข่ไก่ราคาถูกเช่นนี้ได้ ฟองละสามบาทแปดสิบสตางค์ข้าวสารห้ากิโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทน้ำดื่ม หนึ่งพันห้าร้อยซีซี อยู่ที่แพ็คละ เจ็ดสิบบาท
ถ่ายรูปอะ
ปกติซื้อไข่ฟองละเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ที่นี่
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ค่อยได้ซื้อเอาเอาไข่
ครับ
ฟองละสามบาทแปดสิบ
ที่อื่นเขาขายแปดบาท
ที่อื่นเท่าไหร่ไม่รู้
อ๋ออันนี้มันเราในกระบวนการเราก็ไม่ได้ส่วนเหลืองอะไรเลยเพราะเป็นข้าราชการมาขาย
อัน อ่าฮะ ครับอันนี้มาจากกรมส่งเสริม
กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ในกระบวนการสหกรณ์ก็สั่งสหกรณ์ผู้ผู้ผลิต
สหกรณ์ ครับ
นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าไข่ในบ้านเรามันขาดตลาด ขาดไหม
อ๋อไอ้นั้นผมไม่ทราบข้อมูลตรงนั้นนะครับ
อ่าฮะ อันนี้มีขายมาตลอดใช่ไหมครับมีมาตลอดเรื่อยๆยังมีส่งมาทยอยมาเรื่อยๆจน
มาถึงวันที่สิบสี่
ฮะ
ครับ
ครับ เป็นการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมโดยกรมส่งเสริมการเกษตรครับ